สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพี่บิวตี้ก็มีข้อสอบชุมชนนะคะ มาพาน้องๆทำกันนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะ ข้อนี้นะคะเขาถามว่าข้อใดคืองานอาชีวอนามัยนะคะกอไก่บอกว่าพยาบาลสอนการทำงานในผู้ป่วยใส่แขนเทียมนะคะขอไข่นะคะบอกว่าตรวจสุขภาพประจำปีให้พนักงานนะคะคอควายบอกว่าให้ใส่เอียร์ปลั๊กในที่ที่มีเสียงดังเกินมาตรฐานนะคะงองูบอกว่าจัดกิจกรรมนันทนาการ ในระหว่างพักกลางวันอ่ะข้อนี้ตอบอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะใครตอบอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวพี่บิวตี้ให้เวลา10วิแล้วกันเนาะอ่ะ ตอบอะไรดีนะ ตอบอะไรดีนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ ข้อนี้นะคะเขาถามว่าข้อใดคืองานอาชีวอนามัยนะคะก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนว่าอาชีวอนามัยคืออะไรนะคะอาชีวอนามัยนะคะก็คือพยาบาลเนี่ยนะคะต้อง ดูแลทั้ง4มิตินะคะว่าจะเป็นส่งเสริมป้องกัน นะคะ รักษา ฟื้นฟูนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะสำหรับอาชีวอนามัยเนี่ยนะคะเราจะเน้นนะคะดูแลหรือว่าป้องกันนะคะ สำหรับนะคะคนที่ประกอบอาชีพหรือว่าป้องกันโรคที่เกิดจากการทำงานนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่แบบคนงานในโรงงานอะไรอย่างนี้เนาะ ดังนั้นอ่ะไปดูช้อยทีละอันนะคะ กอไก่นะคะบอกว่าพยาบาลเนี่ยสอนการทำงานให้ผู้ป่วยนะคะในผู้ป่วยใส่แขนเทียมนะคะข้อนี้ตัดทิ้งได้เลยนะคะเพราะว่าไม่เกี่ยวอะไรเลยกับคนทำงานในโรงงานหรือว่าเกี่ยวกับการดูแลนะคะคนที่ต้องทำงานนะคะในโรงงานหรือว่า ตามนะคะบริษัทต่างๆเนาะดังนั้นกอไก่ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ขอไข่นะคะบอกว่าตรวจสุขภาพประจำปีให้พนักงานนะคะอันนี้ถูกต้องนะคะเนื่องจากการตรวจสุขภาพเนี่ยนะคะก็เหมือนการเขาเรียกว่า check up หรือว่า follow up เนาะว่าทำงานไปมีปัญหาอะไรไหมอย่างเช่นถ้าบางคนทำงานในพวก โรงงานฝุ่นโรงงานพวกปอฝ้ายอะไรเงี้ยบางคนเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเขาก็อาจจะมีการ check up พวกเอ็กซเรย์อะไรเงี้ยนะคะซึ่งจะมีประโยชน์มากในการประเมินว่าเอ้ยตอนเนี้ยมี อันตรายหรือว่ามีโรคที่เกิดจากการทำงานไหมนะคะดังนั้นขอไข่ก็คือถูกต้องนะคะแต่ว่าอย่างที่บิวตี้บอกนะคะว่าเราต้องอ่าน choice ให้ครบทุกข้อนะคะอ่ะเราไปกันต่อนะคะคอควายนะบอกว่าให้ใส่ earplug ในที่ที่มีเสียงดังเกินมาตรฐานนะคะ จริงๆแล้วนะคะ การกำหนดหรือว่ามาตรการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีกำหนดไว้อยู่แล้วนะคะ ข้อนี้เหมือนจะถูกนะคะ แต่ว่าจริงๆนะคะไม่ใช่เนาะคือจริงๆอ่ะเขาจะมีมาตรการกำหนดอยู่แล้ว แต่ว่าพยาบาลนะคะไม่ได้แบบเอ้ยไปบังคับว่าต้องใส่หรืออะไร แต่ว่ามันเป็นสิ่งกำหนดหรือว่าข้อปฏิบัติที่พนักงานทุกคนต้องปฏิบัติตามนะคะ เวลาที่ ทำงานในเสียงดังในบริเวณที่มีเสียงดังเราก็จะมีเกณฑ์กำหนดว่าต้องทำได้กี่ชั่วโมง ต้องใส่อุปกรณ์อะไรป้องกันไหมนะคะ ขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิดเสียงหรือว่าบริเวณที่ทำงานนั้นๆนะคะ ส่วนงองูบอกว่าจัดกิจกรรมนันทนาการในระหว่างพักกลางวันนะคะ อันนี้ตัดทิ้งได้เลยนะ ไม่เกี่ยวกับผู้สูงอายุเลยนะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดมีข้อเดียวก็คือขอไข่นะคะ ก็คือตรวจสุขภาพประจำปีให้พนักงานนะคะ โอเค ไหนมีใครตอบถูกบ้าง ยกมือขึ้น ก็จริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพี่บิวตี้ก็เปิดคอร์สติวอยู่นะคะ ถ้าใครอยากมาติวด้วยกันก็สามารถมาติวได้นะคะไม่ว่าน้องจะมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานก็สามารถมาติวได้หมดนะคะ เนื่องจากพี่บิวตี้เนี่ยจะติวตั้งแต่เนื้อหาให้นะคะ แล้วก็มา ติวในเรื่องของข้อสอบนะคะ กันแบบจุกๆไปเลยเนาะ ดังนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือจะมีทั้งแบบคลิปนะคะ ก็คือดูคลิปแล้วก็มีไลฟ์สดนะคะ ใครสนใจก็สามารถมาติวด้วยกันได้นะคะ ราคาคอร์สอยู่ที่ 2,599 บาทนะคะ ก็มีประมาณ 170 กว่าชั่วโมงนะคะ ตกชั่วโมงละ 15 บาทเท่านั้น คือคุ้มมากๆนะคะ ใครสนใจก็มาติวด้วยกันนะคะ หรือบางคนอุ๊ยบิวตี้หนูอยากอ่านเองนะคะ ก็ สามารถอุดหนุนหนังสือพี่บิวตี้ได้นะคะ เซตนี้นะคะก็จะเป็นเซตนะคะ สรุปเนื้อหาทั้ง 8 วิชาเนาะจะเป็นเล่มเอาผู้ชุมชนให้ดูแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นหนังสือนะคะ สรุปวิชาชุมชนนะคะ ก็คือเนื้อหาเรียงตามบูปินทุกวิชานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีเทคนิคจำต่างๆนะคะ มี mapping เชื่อมโยง แล้วก็มีเน้นตรงที่ออกสอบบ่อยๆนะคะ บิวตี้เน้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเป็นสีทางเล่มนะคะ แล้วก็เป็นเล่มขนาด A5 พกพาง่ายพกพาสะดวก ไม่ว่าจะไปเที่ยวไปไหนก็พกไปได้เลยนะคะ หรือใครบอกอุ๊ยเนื้อหาหนูแน่นมากนะคะ หนูอยากอ่านข้อสอบนะคะ ก็มีเล่มนะคะ เป็น ข้อสอบนะคะ เป็นรีวิวข้อสอบย้อนหลัง 5 ปีนะคะ ก็เป็นเนื้อหาตามบูปินเหมือนกันนะคะ จาก 4,000 กว่าบาทนะคะ เหลือแค่ 2,250 บาทนะคะ คือคุ้มสุดๆนะ บอกเลย เดี๋ยวดูเปิดผู้สูงชุมชนให้ดูนะคะ ก็ต้องบอกนะคะว่า เล่มเป็นขนาด A5 เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ นะคะ ภายในเล่มนะคะ เป็นข้อสอบเรียงตามบูปินนะคะ แล้วก็คัดนะคะ รีวิวมาให้นะคะ เฉพาะตรงที่ออกสอบบ่อยๆนะคะ ใครสนใจก็สามารถอุดหนุนพี่บิวตี้ได้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีเฉลยอธิบายแบบละเอียดทุกข้อนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถจิ้มตะกร้า TikTok นะคะ หรือว่าจิ้มที่ลิงก์ bio พี่บิวตี้ก็ได้นะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวนะคะ เจอกันนะคะ สำหรับใครที่มาติวด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ